สวัสดีครับ ผมผู้ป่วยติดเตียง ฟลุ๊ค ชัยวัฒน์ หรือว่าฟลุ๊คย่างเซ เป็นฉายาของผมเองที่ผมย่างเซ ที่ผมตั้งเอง ผมย่างเซ ก็เพราะว่าผมติดเตียง แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ติดเตียงแล้ว ผมออกกำลังกายสม่ำเสมอ ก็เหลือแต่ย่างเซอย่างเดียว ก็กลายเป็นฟลุ๊คย่างเซนะครับ ผมชอบร้องเพลง ผมขอร้องเพลงได้บ่ล่ะนะ โอเค ร้องได้ เพลงที่ชื่อว่า ฉันไม่ต้องการเธอตอนนี้ ผมพูดไม่ชัดนะ ผมเป็นคนนั่นแหละ ผมพูดไม่ชัด <laughs> ฉันไม่ต้องการเธอตอนนี้ ฟังกัน ใครฟังได้ก็ฟังนะครับ ฉันรู้เวลาที่ฉันไม่อยู่ เธอก็ไป ถึงฉันอภัยให้เธอเท่าไหร่ ก็เหมือนเดิม แต่และตอนนี้ฉันก็คิดได้ ทำตามหัวใจ ว่าฉันไม่ต้องการ และตอนนี้คงไม่มีแล้ว โอกาสที่ให้เธอ ไปจากฉันได้แล้ว มันไม่เหลือเวลาให้แก้ไข สิ่งที่เธอทำ ตอกย้ำให้จำ ว่ามันเจ็บแค่ไหน ให้เพลงนี้เพลงสุดท้าย ไปจากฉันให้ไว คนใจร้าย เธอต้องยอมไป อย่ารั้งฉัน สิ่งที่เธอทำกระทำในวันนี้ และตอนนี้ก็คิดได้ ทำตามหัวใจ ว่าฉันไม่ต้องการ และตอนนี้คงไม่มีแล้วโอกาสที่ให้เธอ ไปจากฉันได้แล้ ว มันไม่เหลือเวลาให้แก้ไข สิ่งที่เธอทำ ตอกย้ำให้จำ ว่ามันเจ็บแค่ไหน ให้เพลงนี้เพลงสุดท้าย ไปจากฉันให้ไว คนใจร้าย เธอต้องยอมปล่อย อย่ารั้งฉัน สิ่งที่เธอกระทำในวันนี้ ไปจากฉันได้แล้ว มันไม่เหลือเวลาให้แก้ไข สิ่งที่เธอทำ ตอกย้ำให้จำ ว่ามันเจ็บแค่ไหน ให้เพลงนี้เพลงสุดท้าย ไปจากฉันให้ไว คนใจร้าย เธอต้องยอมปล่อย อย่ารั้งฉัน สิ่งที่กระทำในวันนี้ <laughs> เฮ้ย กดกำลังใจให้ผมด้วยนะจ๊ะพี่ๆ เอา จบแล้ววะ เอาต่อซะบ่ ไม่ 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 เหนื่อยแล้ว พอส่ำนี้ล่ะ